สวัสดีค่ะ เซลนุ่นนะคะ ที่ปรึกษาการขายออนไลน์ สาขาประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี และสำหรับคลิปนี้นะคะ เซลนุ่นจะพามาดูวิธีการใช้ที่ปัดน้ำฝนนะคะทำไมเราถึงบอกเกี่ยวกับเรื่องที่ปัดน้ำฝน เพราะว่าในตัว Z ขึ้นไปนะคะ Z ZP ตัว M นะคะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเราจะงัดขึ้นมาเองไม่ได้เนอะเราจะต้องมีวิธี แต่ถ้าเป็นตัว S ตัว แอล ดี เอ อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าสามารถยกขึ้นมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะว่าทำยังไงจ้า
เรามาเริ่มกันที่ปุ่ม Start ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีตัวล็อก เอ ซี ซี On แล้วก็ Start ให้เราบิดไปหนึ่งทีนะคะ หมุนไปที่ เอ ซี ซี จ้า
แบบนี้นะคะ เสียบไปเลย ปึ๊บ แล้วหมุน ไปที่ เอ ซี ซี ดันเข้าหาตัวหนึ่งครั้ง ถ้าเราจะเอากลับนะคะ แล้วก็ดันเข้าหาตัวเองหนึ่งที แบบนี้นะคะอ่ะแต่พอเราดันขึ้นเนี่ย ปุ๊บ เสร็จ แล้วก็ง้างที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ มาค่ะ ค่ะ ในรุ่นของเกรด Z ขึ้นไปนะคะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะเป็น built-in นะคะ น้ำเนี่ยจะออกมาจากตรงนี้เลยเนาะ จะไม่ได้เป็นแบบว่าอ่าฉีดขึ้นนะคะ เราก็ดันขึ้นมาเลย ปึ๊บ สังเกตนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่โดนกับตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงจะไม่เป็นรอย อ่ะ เราก็ดันขึ้นมาเลย แล้วเราก็ทำความสะอาดนะคะ แบบนี้การใช้งานง่ายๆนะคะ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็เอาลง พอเอาลงเสร็จนะคะ อึบ ขึ้นรถก่อน ดันเข้าหาตัวนะคะ ปึ๊บ หนึ่งทีเก็บ โอเค เราก็ปิด ดึงออก เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ฝากระโปรงของเราเนี่ยเป็นรอย บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้ว เซลนุ่นก็มาแนะนำวิธีการใช้ที่ปัดน้ำฝนแบบง่ายๆกัน สำหรับคลิปนี้เซลนุ่นไปแล้วนะคะ ฝากเพจออกรถกับนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ออกรถกับนุ่นค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย